โอ้โห นี่ของเก่าเขาทิ้งแต่เราเก็บอีกแล้วนะ นี่ฮะ ก็น่าจะเป็นราวตากผ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นสเตนเลส เขาทิ้งแต่เราเก็บ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็ได้เก็บของเก่ามาอีกแล้วนะ เขาทิ้งนะ ถ้าเอาไปขายเนี่ยก็ได้นะเนี่ยนะ ราคาก็ได้หลายบาทอยู่นะ ชั่งกิโลก็อาจจะได้ 4-5 บาทนะ ถือว่าเยอะ แต่ว่าเรามองเห็นว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะ ดีกว่าที่จะไปทิ้งนะ น้าเล็กมองถึงว่าถ้าเรามาทำร้านให้ต้นไม้ของเรานะ คือในสวนมันจะมีต้นอัญชันอยู่ ก็ไปทำร้านให้อัญชัน เติมเต็มให้มันแข็งแรง เพราะว่าอัญชันเนี่ยมันชอบเลื้อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่า เนี่ย ตรงนี้น้าเล็กก็ทำร้านไว้ให้อัญชันมันเลื้อย โน่นๆ อัญชัน พอไม่งั้นมันก็จะเลื้อยไปเรื่อย แล้วไปเป็นเนี่ย ไปเกาะตามที่ต่างๆนะ เกาะต้นไม้ แต่ถ้าเกิดว่าทำร้านให้มันเนี่ย น่าจะดีนะ น้าเล็กลองตัวนี้ก็ใช้ไอ้ที่เก่าๆนี่แหละ ที่เขาทิ้งนี่แหละ มาผูกรวมกัน แล้วก็จะเอาตัวนั้นมาเสริมนะ เดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า มาดูผลงานของเรานะ นี่ฮะ ก็เป็นร้านที่ถือว่ามั่นคงพอสมควรนะ ก็มาผูกยึดกับโครงอันเก่านะ เนี่ย เสริมความแข็งแรงกันไปนะ จากมันพัง มันก็สามารถที่จะประคองกันได้ นี่แหละ เสร็จแล้วก็จะ นี่ดูเถาของเจ้าอัญชันนะ มันก็จะมีที่เลื้อยขึ้นมานะ นี่ฮะ พร้อมที่จะเลื้อยขึ้นมา เพราะพวกนี้มันต้องการหาที่เกาะอยู่แล้ว ต้องการที่สูงเพื่อที่จะรับแสงแดดนะ นี่แหละก็เป็นวิธีการง่ายๆ ต่อไปเราก็จะมีที่สำหรับเก็บดอกอัญชันได้แบบง่ายๆเลยนะ นี่เห็นไหม อัญชันดอกสวยด้วยนะ ดอกสวยดอกซ้อนงามๆเลย ต่อไปก็จะมีที่เกาะ เก็บสวยๆจากของเก่าที่เขาทิ้งนะ เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ นี่แหละการประยุกต์การ create เราสามารถทำได้